ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับเป็นธุรกิจที่ต้องใช้ในการทำการโฆษณาทำในการโปรโมททำในการโชว์สินค้านะครับนั่นคือบ้านนั่นเองเพราะนั้นวันนี้ผมมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการทำแบบโฆษณาเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับอย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้กับ Canva ภาคอสังหาริมทรัพย์ครับ หลายๆคนเนี่ยอยากจะทำแบบโฆษณาทำโฆษณายิง ad ต่างๆแล้วรู้สึกว่าเราไม่เคยมีพื้นฐานกราฟิกเลยวันนี้ผมมีตัวอย่างง่ายๆเกี่ยวกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับเป็นธุรกิจที่จะต้องในการโฆษณาบ้านแบบต่างๆให้กับลูกค้าดูนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดบ้านไม่สวยแบบไม่สวยเนี่ยลูกค้าก็อาจจะไม่ได้เข้ามาดูนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นนายหน้าคนที่เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์นะครับ อี พี นี้พลาดไม่ได้แน่นอนนะครับ เริ่มต้นทุกคนก็เข้าไปที่อะไรครับเว็บไซต์ canva dot com นะครับเสร็จแล้วก็โจทย์ของเราวันนี้คือทำ ad เกี่ยวกับ Facebook นะครับบนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับก็คลิกไปที่การสร้างดีไซน์แล้วเราก็พิมพ์คำว่า Facebook ซึ่งผมก็จะนำเสนอพิมพ์แบบสี่เหลี่ยมแล้วกัน หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับก็อันง่ายๆเลยครับเราก็แค่ทำการค้นหาเทมเพลตนะครับที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะครับเพราะฉะนั้น ตัวอย่างของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยในท้องตลาดค่อนข้างมีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นลองมาดูได้เลยนะครับก็พิมพ์คำว่า realestate นะครับ realestate ตรงนี้ เสร็จแล้วก็จะมีตัวอย่างเยอะมากนะครับให้เราเลือก ใครที่ชอบแนว luxury ใครที่ชอบแนว modern นะครับก็สามารถที่จะเลือกจากเทมเพลตนี้ได้สมมุติว่าผมอาจจะชอบเทมเพลตนะอันนี้แล้วกัน นะครับคลิกง่ายๆนะครับก็กดคลิกได้เลยเสร็จแล้วแน่นอนนะครับเราก็ต้องทำการเปลี่ยนอะไรครับ เปลี่ยนบ้านลูกค้าของเราเปลี่ยนข้อความเป็นของเราเป็นเบอร์โทรของเราที่ให้ลูกค้าของเราเนี่ยเข้ามาติดต่อเราได้นะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเขียนเป็นคำแล้วบ้านพร้อมอยู่นะครับ อ่าถ้า รู้สึกว่าฟอนต์ยังไม่สวยนะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนฟอนต์ง่ายๆนะครับอ่าตอนนี้เป็นฟอนต์ง่ายๆเล็กๆนะครับอาจจะเปลี่ยนให้เข้ากับธีมของเรา ผมก็ขอเลือกเป็นฟอนต์กลมๆอ่าอันนี้ออกแนวน่ารักนะครับ ฟอนต์พร้อมอ่าฟอนต์ยอดฮิตนะครับ ถ้าอันนี้ก็ บางไปก็ใส่ตัวหนานะครับอ่าผมลองปรับดูง่ายๆกันก่อนนะครับบ้านพร้อมอยู่ บ้านพร้อมอยู่นะครับโอเค ถ้ารู้สึกว่ามันตรงนี้มันถ้าเกิดเราย่ออย่างเงี้ยมันจะเป็นการ ตัดอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น เวลาเราทำงานก็ย่อให้ถูกต้องนิดหนึ่งนะครับอาจจะย่ออย่างขนาดนี้ อาจจะตบ enter นิดนึง ซึ่งตรงนี้เราปรับแต่คนได้นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าบ้านเนี่ยอาจจะให้มีสเกลที่มันใหญ่มากขึ้นนะครับก็พิมพ์เลยครับนี่ปรับเลยครับปรับตรงนี้ บ้านพร้อมอยู่นะครับเสร็จแล้วก็เราอาจจะใส่เอฟเฟกต์ถ้ารู้สึกตรงนี้มันดูบางไปก็อาจจะใส่เอฟเฟกต์ที่มีขอบสีขาวนะครับก็ใส่ขอบสีขาวลงไป เลือกตรงนี้เป็นสีขาวนะครับ อ่า แล้วก็อาจจะใส่อะไรครับ เงานิดนึงนะครับ เงานิดนึง เงา เงา โอเค เงา เงานี่กำหนดทิศทางได้นะครับ ว่าจะใส่เงาเอียงด้านไหนนะครับ ความเบลอความชัดของเงานะครับ อ่า นิดนึงนะครับ แล้วก็โทนสีอาจจะเป็นสีเทาๆนะครับ ให้มันดูลอยๆเนาะ ลอยๆไปก่อน โอเค ตรงนี้อาจจะเป็นคำว่า ฟรีโอน อ่า ฟรีโอน นี่เราก็ปรับได้ อันนี้เขียนว่าอะไรครับ ราคาเริ่มต้น อ่า สมมุตินะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ก็มีนะครับ ห้องนอน ข้อมูล โอเค ใส่ตัวอะไรครับ ตัวเปลี่ยนฟอนต์ เป็นตัวพร้อมนะครับ ใส่ตัวหนา อ่า นะครับ จองด่วน อ่า ตัวนี้เราก็จองด่วน เราก็ใส่ตัวหนา พยายามใส่ตัวหนาเพื่อเน้นนะครับ ทีนี้โจทย์ของสำคัญเราตรงนี้เอา ถ้าเราไม่ใช้เราก็ลบทิ้งนะครับ โจทย์สำคัญของเรานะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องเอาบ้านลูกค้าหรือบ้านที่เราไปติดต่อมาหรือคอนโดเนี่ยมาใส่ในเทมเพลตถูกไหมครับ เพราะนั้นง่ายๆครับ เราถ้าเกิดเรามีตัวอย่างบ้านเราก็กดแค่อัปโหลดตรงนี้ เช่นเราก็กดอัปโหลดไฟล์พวกนี้นะครับ ผมก็มีตัวอย่างบ้านนะครับ อยู่อย่างเงี้ยนะครับ ผมก็สามารถที่จะอัปโหลดเข้ามา ก็แค่เอากดอัปโหลดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วถ้าเกิดเราได้ตัวอย่างเสร็จแล้วเราก็ทำยังไงครับ ลากมานะครับ แต่การลากมาสังเกตนะครับว่ามันจะอัตโนมัติคือมันจะตัดขอบให้ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่พอใจกับสิ่งที่เขากำหนดให้นะครับ เราสามารถจะจัดตำแหน่งได้เอง เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมันคลิกได้เลยครับ แล้วก็เลื่อนข้างใน อาจจะมีการย่อให้เห็นตัวบ้านชัดเจนมากขึ้นนะครับ โอเค แล้วก็คลิกออกนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นภาพภายใน ให้รู้สึกบ้านอันนี้ดีกว่า ผมเอาภาพนี้ดีกว่า ภาพนี้สวยกว่า จริงๆเมื่อกี้ก็สวยกว่านะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวปรับใหม่ เสร็จแล้วก็กดตรงนี้ กดนี้ อ่า สังเกตนะครับว่าง่ายๆ นี่ก็ ถ้าตรงนี้สมมตินะ เราอาจจะใส่เป็นอะไรครับ หน้าเอเจนต์ก็ได้นะครับ ผมขออนุญาตเลื่อนนิดนึง ถ้าใส่หน้าเอเจนต์นะครับ ก็ต้องไปหารูปคนมาถูกไหมครับ ผมเอาน้องคนนี้ เราก็แค่ลากมา ทีนี้ลากมาแล้วเนี่ยแน่นอนนะครับ มันก็จะติดตัว background ก็ลากไปเรียบร้อย <coughs> อ่ะโอเคนะครับ เราก็สามารถที่ปรับแต่งนี้ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ใส่เป็นเบอร์ติดต่อเบอร์โทรต่างๆนะครับ ที่เราสามารถที่จะใช้โทรติดต่อได้นะครับ หรือเราถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ายังไม่พอใจกับ template นี้นะครับ เราก็สามารถที่จะไปหา template อื่นๆนะครับ มาทำงานได้นะครับ ซึ่ง template ที่อยู่ในเจ้า Canva เนี่ยเขามีเป็นแสนเป็นล้านนะครับ ที่คนทั่วโลกเนี่ยเขาเอามาให้เราใช้งานนะ เพราะฉะนั้นสังเกตไหมครับนี่คือ ง่ายๆกับการใช้ Canva กับธุรกิจอสังหา หรือถ้าเกิดใครที่ต้องการทำงานที่เป็นโปสเตอร์ที่ใหญ่มากขึ้นนะครับ เช่นงานที่เป็น สมมตินะผมกำหนดเป็นกำหนดขนาดเองแล้วกันนะครับ เช่นเราต้องการทำผ้าใบวานิลที่มีขนาดใหญ่ความกว้างแล้วก็ปีแปะตามตัวตามใต้สะพานลอยหรือตามที่เสาต่างๆนะครับ เราสามารถกำหนดเช่นกำหนดความสูงเป็นโปสเตอร์แบบสูงนะครับ ผมลองกำหนดขนาดเองดู เช่นผมต้องการให้งานอยู่ที่ประมาณสักกว้างสักแปดร้อย แปดร้อย แต่สูงเนี่ยอาจจะสูงนิดนึงสูงสัก หนึ่งพันสองร้อย อาจจะน้อยไปสูงสัก หนึ่งพันแปดร้อย ดีกว่า ก็จะเป็นงานที่เป็นลักษณะแนวตั้งนี้นะครับ ซึ่งเขาก็จะมี template คร่าวๆให้แน่นอนนะครับ มันคงไม่พอดีกับงานเรานะครับ เราก็ต้องมานั่งดีไซน์ของเราเอง เช่นเรามี realestate อยู่ไหมนะครับ ต้องการอะไรครับ งานขายบ้านนะครับ เราก็ลองเลือกเลือกดูนะครับ บางงานอาจจะมี template ไม่ได้เยอะนะครับ เช่นผมชอบรูปนี้ อันนี้เป็นอะไรครับ นี่เป็นวิดีโอนะ เวลาเลือกเนี่ยจะมีเวอร์ชัน Pro กับเวอร์ชันที่ฟรีนะครับ ก็ดูนิดนึง อ่ะ อันนี้ดีกว่า อันนี้ก็ได้สวยดี ก็แค่คลิกลาก แค่นั้นเอง สังเกตนะครับว่าขอบตรงนี้มันจะขยายให้อัตโนมัตินะครับ แต่แล้วเหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดเราว่าเรามีรูปภาพเนี่ยเราก็แค่อะไรครับ เอารูปภาพเนี่ยโยนเข้าไปในตัวระบบนะครับ ปรับขนาดนิดนึง ปรับตำแหน่งนิดนึงนะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้อาจจะใส่เป็นรูปภาพ agent ของเรา ถ้าเราไม่พอใจนี้ก็กด delete delete ได้เลยนะครับ แล้วผมก็เลือกภาพ agent มาใส่ อ่าเนี่ยเมื่อกี้ผมยังลบไม่หมดนะครับ ภาพ agent มาใส่นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเราใช้เวอร์ชัน Pro นะครับนะครับ เราสามารถที่ใช้ฟังก์ชันในการแก้ไขรูปภาพได้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้มันมีภาพ background ของคนอยู่ แล้วก็สามารถคลิกแก้ไขได้เลยนะครับ ก็กดคำว่า remove background โปรแกรมก็จะใช้ เอ ไอ ในการลบ background อัตโนมัติเห็นไหมครับ น้องคนนี้ไม่มี background แล้วก็ง่ายมากนะครับ กับการเจ้าการใช้ Canva นะครับ แล้วที่เหลือเราก็ปรับแต่ง ถ้ารูปภาพน้องคนนี้มีการทับตัวอักษรอยู่นะครับ เราก็สามารถที่จะคลิกขวาแล้วก็กำหนด layer ให้อยู่ชั้นบนกับชั้นล่างได้นะครับ อันนี้อันนี้ก็ถ้าอันนี้ก็ลงตัวแล้วเราก็เหลือแค่แก้ไขเบอร์โทร ตรงนี้เราสามารถที่จะอะไรครับซูมได้ให้เพื่อเห็นรายละเอียดมากขึ้นนะครับ เวลาเราทำงานก็พยายามปรับให้เราเห็นรายละเอียดที่มันเหมาะกับการทำงานของเรานะครับเราก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา สามห้องนอนสี่ห้องนอนอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถที่จะปรับได้ และลองหา element อื่นเช่นคำว่า sale นะครับมาใส่ให้ให้งานเนี่ยดูน่าสนใจ sale hot sale อย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถงานน่าน่าสนใจมากขึ้น อันนี้ติดข้อความนี้อยู่นะครับ ก็ลบทิ้ง อืมโอเค หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราพอใจกับงานนี้สมมตินะ อันนี้คือถ้าเราพอใจนะครับ เราก็แค่กดเลยครับดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลย เสร็จแล้วก็กดดาวน์โหลด เราก็จะได้ภาพโปสเตอร์ที่นำไปติดตามป้ายต่างๆ ที่เป็นทั้งแนวตั้งหรือแนวนอน หรือว่าโปสเตอร์ต่างๆ ที่เราสามารถกำหนดเองได้บน Facebook นะครับอ่ะเรามาดูผลงานของเราสิ เห็นไหมครับ ง่ายมากกับการใช้ Canva ผมรู้สึกว่าตั้งแต่มีเครื่องมือที่ชื่อว่า Canva ที่ออกมานะครับ การทำงานกราฟิกนะครับ เขาจะสามารถให้เราทำงานในเท่าที่จำเป็นนะครับ อะไรที่มัน advance เกินไปเนี่ย ผมก็ยังแนะนำให้ใช้เครื่องมือที่เป็นแบบโปรสูงๆนะครับ แต่แน่นอนตัวคุณเองก็ต้องแลกมาด้วยการใช้ทักษะขั้นสูงเช่นกัน แต่สำหรับงานแค่นี้ผมถือว่าเพียงพอนะครับ เพราะนั้นใครคิดว่านี่เป็นคลิปที่มีประโยชน์นะครับ เนื้อหาที่มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กับรายการ Tech with Me วันนี้นะครับ แล้วผมจะมีคลิปดีๆในครั้งหน้านะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ